None can oppose me. No.
สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้มาพบกับบิว Infernalist Beira's Anguish นะ อ่านผิดปะเนี่ย Beira's Anguish นะ ก็คือชื่ออ่านผิดอ่านถูกช่างมัน แต่ว่า ตามคลิปเลยครับบิว ไฟทะลุจออ่ะ บิวนี่ทำงานยังไงผมจะพูดคร่าวๆตามความเข้าใจนะครับ แล้ว ผมจะพูดให้มันง่ายที่สุดนะตกหล่นตรงไหนนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับมาเริ่มเลยบิวทำงานยังไง บิวเนี่ย ประกอบไปด้วยคุณเนี่ยต้องเล่น Infernalist เพื่อที่จะให้ สร้างสถานะลุกไหม้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องการคริที่สูงด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว node นี้มีความจำเป็นที่ทำให้ คุณเนี่ยต้องการคริแล้วก็ skill Eye of Winter ตัวเนี้ยก็จะทำให้ติดคริง่ายขึ้น ซึ่งทำให้คุณลุกไหม้ แล้ว key ที่สำคัญของ item เลยก็คือตัวนี้ครับ ที่มันจะสร้างสถานะลุกไหม้ ใช่ครับ ต่อศัตรูด้วยในระยะ ปรากฏกายถ้าภาษาอังกฤษก็เป็นตัว P E อะไรสักอย่างผมลืมไปละ ตอนแรกผมเล่นภาษาอังกฤษนะแต่ว่า ถ้ามาทำคลิปผมว่าน่าจะแบบไม่เข้าใจผมเลยเปิดภาษาไทยเลย เนี่ยมันจะลองเอาเมาส์ไปชี้นะเนี่ยมันจะเป็นระยะปรากฏกายใช่ปะ เป็นระยะนี้มันก็เลยแบบทำงานแบบว่า เผาไหม้ทั้งจอ คือ 1 Key เลยคือInfernalist ที่ต้องการ passive นี้ แล้วก็ passive นี้ Key นี้อาจไม่ใส่ก็ทำงานนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ติด Critical ได้ง่าย แล้วก็อันนี้จำเป็นต้องมี เพราะว่าทุกความเสียหายเนี่ย มันจะส่งผลให้ ลุกไหม้ ความเสียหายทุกชนิดจากคุณและเพื่อน ในระยะตะเกียที่เป็นวงกลมในรูปครับ มันจะทำให้เกิดการลุกไหม้โอเค พอเห็นภาพคร่าวๆละตามคลิปวิดีโอที่ผมลงตีบอส แล้วก็ลงมอนว่ามันทำงานแบบ บึ้มทั้งจอ บึ้มทั้งจอ โอเค ต่อไปก็จะเป็นแนะนำ ไอเทมตามกันมานะครับว่าเฮ้ย มันต้องใช้ไอเทม unique นี้ ถึง build จะทรงพลังขึ้นนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยคือคุณต้องเป็น Infernalist แล้วก็มี Passive Node นี้ node นี้ที่สำคัญ แล้วก็ ไอเทม อันนี้ที่สำคัญ 3 อย่างทำให้บิวทำงานได้เลย แค่นี้เลย แต่ คุณจะใช้ charm เนี่ย มันจะมีระยะเวลา cooldown หรือว่าเป็นระยะเวลาของมัน แล้วก็มีการใช้ชาร์จจาก charm ใช่ไหม แต่เสื้อตัวนี้ก็จะลด หมดปัญหาไปเลย เพราะว่าการใช้ charm เนี่ย หรือภาษาไทยมันเรียกว่าเนี่ยของขลังเนี่ย ของขลัง ของขลังเนี่ย การใช้ charm เนี่ยจะไม่ใช้ชาร์จ ก็เลยต้อง combo กับเสื้อตัวนี้ unique 2ตัวแล้วนะ บิวนี้นะ ตัวถัดไปตัวที่3ตัวนี้ ใส่มาเพื่อให้สร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้น การ convert จากไฟเปลี่ยนจากไฟไปเป็น Chaos เนี่ยทำให้ damage เนี่ย สูงขึ้นนั่นเอง ศัตรูที่ติดสถานะลุกไหม้จากคุณจะได้รับความเสียหาย Chaos แทนไฟจากสถานะลุกไหม้เพิ่มจำนวนค่าสถานะลุกไหม้ที่คุณสร้างอีก 50% ใช่ครับ มันทำให้ damage ของคุณเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 50% แต่แค่ convert ไปเป็น Chaos อ่ะ ไอเทมชิ้นต่อไป ที่ตามกันมาเลยก็ เป็นเข็มขัดนะ เข็มขัดเนี่ย คือจริงๆไม่ต้องใส่เข็มขัดก็ได้แต่ อีกละ แต่คุณจะรำคาญเพราะว่า ตัว charm เนี่ย ก่อนที่มันจะปล่อยสถานะลุกไหม้อ่ะมัน cooldown 3วิใช่ไหมเห็นไหมคงอยู่3วิ ใช่ครับกว่ามันจะลุกไหม้ทีนึงอ่ะคุณต้องรอ3วิคุณต้องรอ3วิแต่มันจะเป็นเข็มขัดชิ้นเดียวในเกมมั้ง ถ้าผม เข้าใจไม่ผิดมันเป็นชิ้นเดียวในเกมที่มี ลดระยะเวลาของขลัง ลดระยะเวลาส่งผลของขลัง ก็คือจาก 3 วิเนี่ยอาจจะลดเหลือแค่แบบ 2 วิกว่าอะไรเงี้ย มันทำให้คุณ ปล่อย damage ได้ไว เคลียร์มอนได้ไวเพิ่มขึ้นอีก มันก็เลยเป็นไอเทม unique ที่ลิงก์ต่อกันนะ ประมาณนี้อ่ะบิวมันทำงานประมาณนี้นะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลย ผมอาจจะพูดแบบไม่รู้เรื่องก็บอกได้ อ่ะ ต่อมาจะเป็น ไอเทม มือไม้กายสิทธิ์หลักเนี่ยอยากให้ติด cri มาด้วยนะ ถึงว่าเราจะ cri สูงแล้วก็ตาม แต่ก็อยากให้ติด cri อันนี้ผม ได้มาประมาณ 20x 25x เอง ราคาไม่แพงเพราะบิวนี้ผมไม่เกิน 4 Dy ไม่เกินยังไงก็ไม่เกิน แต่ถ้าราคาตลาดนี้คนเล่นเยอะผมว่าไปไกลนะ แต่ตอนนี้คนยังเล่นไม่เยอะ ถ้าใครจะเข้าก็แนะนำได้นะ คือผม proof T15 ให้เรียบร้อยแล้วนะว่ามันเล่นได้ชิล layer ป้องกันมีอ่ะเดี๋ยวพูดใน part ถัดไป อันนี้เอาอันนี้ก่อน ทำไมผมต้องเอานำความเสียหายไฟนำความเสียหายน้ำแข็งนำความเสียหายสายฟ้าก็คือ ตัวนี้เลยครับ passive ตัวนี้นะ มันจะบอกว่าความเสียหายทุกชนิดเนี่ย จะกลายไปเป็นความเสียหายลุกไหม้ก็คือยิ่งคุณมีความเสียหายจาก ที่แหล่งอื่นเยอะเท่าไหร่อ่ะ ความเสียหายนั้นก็จะส่งผลต่อการลุกไหม้ของคุณ ด้วยเช่นกัน ที่สำคัญผมเอาตัวคลิมานะ เพื่อที่จะให้มันคลิและลุกไหม้นะ ยิ่งถ้าโดนมอนแล้วคลิเลยเนี่ยมันก็จะลุกไหม้เลย หรือ บางคนไม่คลิมันจะเป็นอีกบิวหนึ่งที่แบบมีมอนมาตี แต่นั้นมันอีกบิวหนึ่งนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไง แล้วตัวเราอ่ะก็จะลุกไหม้แล้วมอนก็จะลุกไหม้ด้วย นั่นเป็นอีกบิวหนึ่ง ต่อมาหมวกก็ไม่มีอะไร เน้นธาตุ Chaos แล้วก็ เลือด เพราะมันบอกว่า charm ตัวนี้มันบอกว่า สร้างลุกไหม้ต่อศัตรูปรากฏกายราวกับว่าความเสียหายไฟเท่ากับ 500% ของพลังชีวิตสูงสุด layer โจมตีอยู่ตรงนี้ครับ key ก็คือ เพิ่มความเสียหายจากแหล่งอื่นด้วย แล้วก็ เพิ่มความเสียหายจาก max เลือดของเรา บางคนใช้ตัว gem Grand Spectrum ที่เป็นเลือดอะ ruby ปะ จะไม่เป็น ruby นะที่แบบ เพิ่ม 2% ต่อ Grand Spectrum อะแต่อันนั้นราคามันถ้าใครมีงบก็ไปได้ไปเลยนะ มันจะทำให้คุณเลือดเพิ่มอีกทวีคูณนะ ชิ้นละ 9 DY นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็หมวกเนี่ยก็จะเป็นหมวกแบบหมวกกวางอ่ะ มันชื่ออะไรวะ Alpha Hound Alpha Hound Alpha Hound ไอหมวกกวางอ่ะ ไอ34 DY ที่มันมีสปิริตอะไรนั่นน่ะ แต่ว่ามันจะเพิ่มระยะปรากฏกายอีกเท่าตัว 2 เท่า ระยะปรากฏกายก็คำว่าอะไรวะ เดี๋ยวผม เปอร์เซ็นต์เหรอ เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เหรอ เปอร์เซ็นต์ radiant เหรอ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะเรียกคำว่าเปอร์เซ็นต์ radiant นะ ถ้าใครใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ radiant อ่ะ ต่อ ไม้นี้เป็นแนะนำให้เป็น Omen นะ ให้มันพ่ายแพ้ critical แล้วก็พลังวิญญาณก็แนะนำให้มีติดมาด้วย เพราะว่ามันจะไปเป็นใน part ของพลังโจมตีที่เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มพื้นที่ส่งผลนี่ก็แนะนำเลยนะ ใครที่ไม่ได้ใช้หมวกอะแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยนะ เพราะว่ายิ่งเยอะยิ่งดี 60% เนี่ยราคาไม่แพงมาก แต่ถ้าไป 70 ไปจนถึง 80 ราคาเริ่มแรงละ แล้วผมก็เพิ่ม int ประมาณนี้ key หลักเพิ่ม stat ถุงมือก็เหมือนกัน ธาตุแล้วก็เลือดแค่นี้พอ ธาตุเลือดให้ layer ป้องกันมี ลืมพูดแหวน อันนี้ผมตัดมานะ ตัวแหวนเนี่ยก็จะเป็นแหวนที่เพิ่มจริงๆอยากให้หาพวกพลังชีวิตสูงสุดนำมาก่อนนะ อันดับ1พลังชีวิตสูงสุด แล้วก็อาจจะเป็น strength ก็ได้ stat อะไรก็ได้ที่คุณขาด ธาตุอะไรก็ได้ที่คุณขาด แนะนำนะ แบบหาไม่ต้องแพงมากก็ได้นะ เพราะว่าถ้าใครอยากจะเล่นเป็นบิลที่แบบว่าไม่แพงนะ อ่ะสร้อย ตัวสร้อยเนี่ย คือผมเอาพลังชีวิตมาแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด พลังวิญญาณเพื่อที่จะให้มันถึง 300 Strength ก็เพิ่ม stat เพิ่มเลือดด้วย แล้วก็ตัวผมใช้ตัว lasting ทารุมานะ ทาอุมานะ ถ้าอ่านผิดขออภัย แต่มันจะไปเพิ่มตัวนี้นี่ ไปชุบ ซิมูลาคัมมันจะได้ตัวไหนวะนี่ตัวนี้ มันจะเพิ่มค่าสถานะเจ็บป่วยที่คุณสร้างก็คือค่าลุกไหม้คือเผาแรง แล้วก็ระยะของมันก็อยู่ได้นานอีก ระยะเวลาของสถานะเจ็บป่วยของสถานะต่อศัตรูอีก 20% คืออันเนี้ยดีมาก ไม่แพงมากนะ ไม่แพงด้วยนะโอเคไม่เกี่ยวกันอ่ะต่อมาชามนี้ อันนี้เป็นในส่วนของ layer ป้องกันแล้วนะ layer ป้องกัน ชามนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อความเสียหาย chaos ที่ยกเว้นเมื่อถูกปะทะ 50% มันจะเป็นคือมันจะเข้าความเสียหาย chaos เนี่ยมันจะเข้าตัวเรา แต่ที่ถูกยกเว้นนะ มันจะไปเด้งเลือดให้เรากับเด้ง mana ให้เรา คือเป็น layer ป้องกันแล้ว ตัวนี้แพงหน่อย 15-16 chaos ไม่แพงหรอกราคาผมว่ารับได้ ไม่เกินในงบ 4 Dy แน่นอน ขวดยาธรรมดาก็ได้ อันนี้ผมลองแล้ว รู้สึกว่าขวดยาธรรมดาดีกว่า เพราะมัน nerf ไปเยอะมาก charm ผมแนะนำเป็น stun ผมจะตายจาก stun มากกว่าที่ผมลง map มานะขวดเลือดไม่มีอะไรเติมเลือด เพราะว่าเราใช้ skill link เลือดอ่ะมาส่วนของ skill บ้าง เดี๋ยวลืม skill นะใครจะใช้ 5 ลิงก์ก็ได้นะ 5 ลิงก์ก็แปะArcane Tempo ก็คือไล่ skill ไวอ่ะ ผมลิงก์ตัวที่มันเพิ่ม critical นะผมจะไปอย่างช้าๆ ตัวนี้นะ หยุดดูเอาได้นะ หยุดดูเอาได้นะตัวนี้ไปอย่างรวดเร็วนะ คือ3 point หลักเนี่ย3ตัวหลัก 1 2 3 เนี่ย จะเพิ่มโอกาส cri หมดเลย เพื่อที่จะทำให้เกิดสถานะลุกไหม้ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมห้อยไว้เป็นใช้เลือดร่ายเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวที่ใน passive ผมอัพตัวนี้ My Over Metal นะ ที่มันจะเข้า mana ก่อนเลือด ถ้าเรา mana หมดเนี่ย เราไล่ skill ไม่ได้ เราอาจจะตายได้นะ ผมก็เลยลิงก์เลือดไว้ ต่อมาอ่ะเผยแพร่คำสาปภาษาอังกฤษว่าไงผมลืมละ ที่ลิงก์ไว้ก็จะเป็น Temporal Chain เป็นเข้าไปในส่วนของ layer ป้องกันก็คือทำให้มอนตีเราช้า สิ้นหวัง ดิสอะไรสักอย่างลืมชื่อละคำสาปลดต้านทาน Chaos ซึ่ง damage ของลุกไหม้เราอ่ะถูกเปลี่ยนเป็นความเสียหาย Chaos เราก็เลยใช้ลบต้านทาน Chaos ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเพิ่มตัวเสริมมัน4รูพอแล้วไม่ต้องใช้5รู อันนี้ layer ป้องกันหยาด mana ชื่อภาษาอังกฤษมันอะไรวะ อะไรสักอย่าง ผมลืมแล้วต้องขออภัย มันจะเป็นแบบเพิ่มใน layer ป้องกัน feel แบบว่าแบบ เหมือน patch ที่แล้วแต่ว่าเป็น อะไรวะโล่พลังงานอ่ะแต่ว่าจะเป็น mana เราอ่ะเวลามอนตายเราเดินไปเก็บจากมอนมันจะได้ stack เพิ่มถึง2เท่า เพราะฉะนั้น mana ผมอาจจะเป็น 1,400 1,500 กว่า ใช่ 1,500 เวลามันเด้งเป็น2เท่านะเดินเก็บเดินเก็บชาร์จ mana ใช่ มันทำให้ layer ป้องกันอะทำได้ดีขึ้นฆ่ามอนเราเดินเก็บเราก็ mana เด้งมอนตี mana ลดเราฆ่าได้ mana ก็เด้งกลับเด้งสู้อ่ะพลังวิญญาณผม300เพื่อนๆลองไปคำนวณดูนะอ่ะตัวนี้ธาตุบรรจบก็คือง่ายๆก็คือเพิ่มความเสียหายธาตุนั่นแหละ แล้วที่มันต้องใส่พวก mastery ของแต่ละธาตุนะ ก็เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน มันสามารถใส่ได้ทุกธาตุ skill น้ำแข็งสายฟ้าใส่ได้หมด มันทำให้เพิ่มเลเวลได้ตั้ง3เวล อันนี้ผมใช้แค่อะไรเวล19เหรอเวล19เอง skill ผมมา18 19อยู่เลยนะ แต่ก็ถือว่า proof ผ่านแล้วว่าลง map chill ครับ อาจจะตายบ้างไม่ใช่ว่าป้องกันแบบดีที่สุดอ่ะประมาณนี้ gem passive ผมเดินไปทางนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น stat ที่เน้น INT ก่อน Strength แล้วก็ Dex เผื่อแค่ของสวมใส่เท่านั้น Dex เนี่ยไม่จำเป็นเลย ถ้าเพื่อนๆใส่ของ stat พวก Strength หรือ Int เนี่ย ก็ไม่จำเป็นเลย แต่ว่าผมเนี่ยดันไปพอรับของนะ เลยต้องไปเปลี่ยน passive mana มีเยอะก็ดี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดจะดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่มในส่วนของพลังชีวิต ใช่ up strength ไป strength ไป นี่มีรูนึงผมไม่ได้ใส่นะ นี่เนี่ยมันจะเพิ่มระยะส่งผลก็คือทำให้เราแบบเผาทั้งจอเผาไหม้ทั้งจอ damage ส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่มโอกาส critical นะ เพิ่ม strength ด้วยนี่ damage ส่วนใหญ่จะเป็น damage จากภาษาอังกฤษเนี่ยตอนแรกผมใช้ภาษาอังกฤษอยู่นะ มันจะเป็น magnitude ไฟนะ ก็คือ เพิ่มจำนวนค่าของสถานะลุกไหม้ที่คุณสร้าง ถ้าภาษาไทยไปเป็นจำนวนของสถานะลุกไหม้ที่คุณสร้างก็คือคูณสถานะลุกไหม้อ่ะเป็นเดี๋ยวผมแปะไอตัว macro ไว้นะ จะได้ดูกัน แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกว่าเพิ่มระยะส่งผล ให้มันทั้ง map ทั้งจอ เพื่อนก็ลองดูนะว่ามันของเพื่อนอะทั้งจอหรือเปล่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ผมว่า80 กว่าอยู่นะ ไม่มีอะไรแล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ถามได้นะ ยินดีตอบ ยินดีตอบหมดเลย น่าจะอธิบายหมดจดเลยนะ เนี่ยระยะเนี่ยก็คือทั้งจอ ต่อให้เราจะอยู่หลังต้นไม้หลังหิน ถ้าอยู่ในวงนี้มันโดนไฟเราหมดครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันเวอร์ชันอัปเกรด ผมกะว่าจะลงบอส tier 4ให้ไหวนะ แต่ต้องขอไปปรับ build ก่อน แต่ build นี้ถ้าตามแล้วไม่เกิน 4 DY แน่นอนครับผม โอเค บ๊ายบาย เจอกัน
One way or another, this ends here. Justice!
มีภาพอยู่ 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 เชียร์มีภาพ มีภาพ มีภาพโอ้ชิวดิอย่างงี้ ชิวดิ ชิวดิอย่างงี้ ชิวดิ 5% ตลอด เอา
Nothing matters.
Let the beast go!
ชิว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  คุณกดไลค์ด้วยนะครับผมใครมาก็ฝากกดไลค์อย่างเดียวได้ก็ได้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ได้นะ
Time for this! Sand!
ไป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  ไหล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  เชี่ยมันหาย ตุย โอ้ easy
Die!
easy ครับไหวอยู่ไหวอยู่ ไปต่อได้ไปต่อได้
The Sekhem is still alive.